โอเคครับผมไปต่อครับ เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ อยู่แถวสี่ซะด้วยสิ ไป อ่าอย่าดึงกันอยู่ข้างหลังครับผม ดึงกันอยู่ข้างหลัง ไป แอบดึงน้องดีกว่า แอชเชอร์ดึง <laughs> น้องคงบอกดึงกูอีกแล้วมึงอะ ปึ๊บไปครับผม อย่านะ อย่าดึงเรานะนาย สีดำขาว ดำเหลือง ปึ้ง ปึ้ง เต็มตะเล็ม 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 ล็อกหลบ ดิจิตอล ดิจิตอล โอ้ย สามลูก สี่ลูกติด ห้าลูกติด ลุกสิครับพี่ เฮ้ย น้องแรดอีกแล้วครับผม รอบนี้ไม่มีวง หมุนหมุนตรงกลางครับผมป่ะ วาย อุ้ยเกือบไปเกือบไป เออน้องแรดจะเล็งใครเนี่ยครับ พุ่ง น้องแรดจะเล็งใครเนี่ย พุ่งไว้ก่อน ว้าย อยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางไว้ตามตามตูดน้องแรดตามตูดน้องแรด แต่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  โดดชนเล็กน้อยครับ ปุ๋งยังโชคดีครับกลับมาในข้างในได้ เก้าวิพุ่งหลบ พุ่งพุ่งหลบ พุ่งหลบ พุ่งหลบ โอ้โหเหลือสามคน <laughs> แต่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  โอเคครับ มาวิ่งเล่นกันยาวๆไปก่อนครับ ตรงนี้เป็นที่วิ่งได้ยาวๆ อย่าดึงอย่าดึง เอ้าเหลือ ตาดาตาดาตาดา ตาดา อืมฮึ